วันนี้ใครที่ผ่านเข้ามานะคะ วันนี้เป็นคลิปของคุณ ดวงเรื่องความรักนะคะ ความรักของคุณช่วงนี้เป็นยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่หมออ่านให้ฟัง ถ้าคุณรับนี่คือดวงความรักของคุณ ถ้าไม่รับให้คุณเลื่อนผ่านไปเลยนะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวติดต่อกับแม่หมอได้เลยนะคะ ปกติแม่หมอจะดูเอ่อ private อันนี้เป็นวิดีโอแรกที่อัปโหลดออนไลน์ แล้วก็ ให้คนภายนอกได้ติดต่อได้ ความรักของคุณเอ่อเหมือนเป็นความรักที่คุยกันผ่านทางข้อความมากกว่า เป็นความรักที่ศึกษาดูใจกันมา แล้วก็รักกันมาก คือคุยกันแล้วรู้เลยว่าเป็นคนที่ใช่อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่อยากลงหลักปักฐานด้วย ความรักครั้งนี้ดูเหมือนว่าคุณกับสองคนเคยคุยกันมานานแล้วอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อน แล้วก็ แต่ยังไม่ได้เคยเป็นแฟนกัน ก็เลยกลับมาคุยกันใหม่ มีการออกสังสรรค์ดื่มด่ำปาร์ตี้ด้วยกันบ่อยๆ แล้วก็มีการศึกษาดูใจกัน เคยเลิกกันไปแล้วด้วยหรือเปล่าคะ แล้วก็เขาก็กลับมาอีกครั้ง คุณสองคนเนี่ยเคยเลิกกันไปแล้ว มีความอยากคบกันแต่ความรักก็เป็นอุปสรรคนะคะ แล้วก็ มีความมีอุปสรรคเข้ามาทำให้คุณสองคนเลิกกันไปแล้ว ในการเลิกกันครั้งนี้นะคะ คุณสองคนยังไม่ได้ลืมกันเลย ยังมีความรักหันหน้าเข้ากัน ถึงแม้ว่าเลิกกันไปแล้วเนี่ย คุณสองคนก็ยังแบบ มองหากันตลอดคิดถึงกันตลอดนะคะ มองเห็นถึงอุปสรรคในการเลิกกันด้วย ไม่ใช่ว่าไม่เห็น แต่ก่อนที่จะเลิกกันอ่ะ ก็มีอุปสรรคมาก่อนนั้นแล้ว ซึ่งคุณสองคนก็รู้อยู่แล้วว่าปัญหาของการเลิกกันมันคืออะไร แต่ก็ก็ยังมีความรักให้กันอยู่ ยังรอกันอยู่ ถึงแม้ว่าเลิกกันไปแล้ว รู้สึกเหมือนสองคนคุณสองคนต่อไปจะได้กลับมาคบกันอีกนะคะ เอ่อเพราะว่า ไพ่มันบ่งบอกถึงการกลับมาการการอยากพยายามเริ่มต้นใหม่ของสองคน เอ่อถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะยังเป็นความรู้สึกดีๆกันอยู่ แต่เหมือนคุณสองคนก็ยังมีความคิดถึงนึกย้อนหลังไปเรื่องเรื่องเก่าๆกันอยู่ที่เคยมีด้วยกันมา แล้วก็ ก็ยังเป็นที่รักของกันและกันอยู่ เป็นแสงสว่างเป็นความหวังของกันและกันอยู่ ช่วงนี้ก็อาจจะคิดมากอาจทำให้มีปัญหาเรื่องสุขภาพได้ด้วยนะคะ แล้วก็ อืมขอให้พักผ่อนมากๆ แล้วก็ รู้สึกเหมือนว่า ต้องต้องต้องมีความเอ่อลองอยู่กับตัวเองให้ได้ก่อน ลองอยู่เงียบๆ แล้วก็ทั้งสองอาจจะมีความแบบเอ่อรู้สึกเงียบอะค่ะ รู้สึกว่างเปล่านิดนึง ก็ไม่ได้ห่างหายกันไปไหน เอ่อไพ่ได้บอกว่าคุณสองคนนะคะจะได้กลับมาคบกันอีกนะคะ เพราะว่า คุณทั้งสองอะสามารถเอากันอยู่ <laughs> ในที่นี้หมายถึงคุณฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งที่ ที่อาจจะฐานะทางด้านการเงินนะคะน่าจะดีกว่าเยอะ แล้วก็สถานะไม่เท่าเทียมกัน มีความไม่เสมอภาคกันในเรื่องการเงินฐานะ แล้วก็ แต่ว่าดูเหมือนความรักครั้งนี้จะเป็นในอนาคตนะคะจะเป็นรักที่ดีนะคะ ถ้าคุณสองคนรอกันอ่ะ แม่หมอยืนยันว่าคุณสองคนจะได้กลับมารักกันใหม่นะคะไพ่นี้ออกมาว่าคุณสองคนได้กลับมารักกันใหม่ค่ะ ถามว่าจะอีกนานไหม ภายในสองเดือน ตอนนี้หางานก่อน เอ้ย ตอนนี้ทำงานก่อน เดี๋ยวเขาเข้ามาจีบนะคะ พักผ่อนให้มากๆ ช่วงนี้มันจะเงียบจะเหงาหน่อย คุณก็รอ คุณก็รอเขา อืม เดี๋ยวเขาก็กลับมาค่ะ อืม มีความคิดถึง เขาคิดถึงเรานะ แล้วก็ เขาก็รู้อยู่ว่าเรารอ เดี๋ยวเขาก็กลับมา ต่อสู้กับปัญหาอยู่ แต่ก็กลับมาเห็นไหม สุดท้ายก็กลับมา คือจะบอกว่าการกลับมาของเขาเนี่ย ช่วงนี้เขาก็แบบจะหางานทำงาน เอ้ย ไม่ใช่อะไรนะ ทำงานไปก่อน คือพยายามโฟกัสเรื่องงานไปอยู่ แต่เขาก็จะเข้ามามีความจีบเราก่อน เราก็รอไปก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าที่ทะเลาะกันเลิกกันเพราะว่าอะไร แต่เขาก็คิดได้ คือเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้อะ พูดตรงๆนะ มีความพยายามลืมแล้วแต่มันลืมไม่ได้ เอาจริง ช่วงนี้ก็จะเงียบเหงาหน่อย คุณก็รอไปก่อนนะคะ รอ ถ้าคุณชอบคนนี้ให้รอ มีความจีบอย่า คือปล่อยให้ตัวเองทำอะไรที่สนุกบ้าง อย่าพยายามแบบอยู่แบบเศร้าๆนะคะ เอ่อ เขากำลังต่อสู้กับปัญหาอยู่ ปัญหานี่อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่กำลังต่อสู้ปัญหากันอยู่ แต่เขาก็กลับมานะคะ ถ้าเร็วสุด เอาตีๆไปภายในสองเดือนอะ เพราะสุดท้ายอะเดือนแปดอะมั้ง ถ้าเดือนแปดมั้งจะได้กลับมาคบกัน ก็คือภายในปีนี้แหละค่ะ สุดท้ายก็ได้กลับมาคบกันนะคะ ไพ่นี้ออกมาสองรอบ ไม่รู้ว่าปัญหาคืออะไร บางคู่อาจจะไม่ได้เลิกกัน แต่ว่าบางคู่อาจจะแบบ มีปัญหาแล้วก็ได้ห่างกันไปช่วงหนึ่ง การห่างช่วงนั้นน่ะ คือเป็นช่วงที่ทรมานมาก เพราะทั้งสองรักกันมาก แต่ไม่สามารถแบบปรับความเข้าใจได้ แต่ก็มีการการนึกถึง การนึกถึงการคิดได้ว่าคุณทั้งสองคนนะคะเป็นความรักของกันและกัน แล้วก็สุดท้ายท้ายที่สุดนะคะ ได้กลับมารักกันเหมือนเดิมค่ะ ขอให้คุณนะคะ เชื่อมั่นในพลังงานแห่งความรัก แล้วก็พลังงานไพ่ ถ้าคุณคิดว่าเขาใช่ค่ะ อย่าไปทำอะไรที่ ไม่ดีนะคะ เพราะไพ่ไม่ได้บอกบอกว่าอะไรที่ไม่ดีจะเกิดขึ้น แค่บอกว่าให้คุณนะคะ รอได้แต่ว่าก็ดูแลสุขภาพ แล้วก็รักตัวเอง แล้วก็ช่วงนี้ ทำให้ตัวเองดูผ่องใสให้ดู สวยให้ดูหล่อ แล้วก็ยังไงความรักครั้งนี้ก็กลับมานะคะ ก็รักกันทั้งสอง แล้วก็แม่หมอเป็นกำลังใจให้ ถ้าสนใจอยากดูไพ่ส่วนตัวติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ